ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็ยังอยู่ในประเด็นของเทศบาลกันนะครับวันนี้เนี่ยมีการเลือกตั้งกันไปแล้วนะครับก็คือเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ซึ่งกฎหมายได้บัญญัติไว้นะครับว่าก่อนปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีจะต้องแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับกฎหมายเขาได้บัญญัติไว้ว่าก่อนที่นายกเทศมนตรีจะรับหน้าที่เนี่ยนะครับให้ประธานสภาเทศบาลเรียกประชุมสภาเทศบาลเพื่อให้นายกเทศมนตรีได้แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลโดยไม่มีการลงมตินะครับทางนี้เนี่ยภายใน30วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นายกเทศมนตรีเนี่ยได้รับการเลือกตั้งแล้วประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็ตามนะครับจะต้องมีการแถลงนโยบายต่อสภาเทศบาลด้วยนะครับซึ่งกฎหมายเนี่ยก็ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าจะต้องภายใน30วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะครับสำหรับการประชุมเพื่อแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรีเนี่ยนะครับให้กระทำโดยเปิดเผยโดยนายกเทศมนตรีจะต้องจัดทำนโยบายเป็นลายลักษณ์อักษรแจกให้สมาชิกสภาเทศบาลทุกคนที่มาประชุมด้วยนะครับ